อืม ฉันว่าทวิกซ์มันลงตัวที่สุดตรงนี้ งั้นก็หนึ่งแท่งตรงนี้ แล้วก็อีกแท่งตรงนี้ อะไร ไม่ล่ะ ด้านบนควรจะเป็นเยลลี่หมีสุดโปรดของฉันสิ แบบนี้ ไม่มีทาง เราจะตกแต่งมันแบบที่ฉันบอก ฮะ ฝันไปเถอะบริตนี่ นี่สาวๆ ไม่ทะเลาะกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก่อนบริตนี่ทำไมเธอถึงหยิบมันขึ้นมาล่ะ โว้ว โอ้ถามจริง เดี๋ยวก่อนเถอะ เธอต้องเสียใจที่เริ่มมัน ไม่ต้องห่วง ฉันพร้อมแล้ว งั้นก็ เอานี่ไป โอ้ดูเหมือนว่าสาวๆจะคลั่งกันแล้วล่ะ แถมยังมีช็อกโกแลตไซรัปด้วย ไม่เอานะสาวๆต้องสติน้อย หลังจากนี้พวกเธอต้องทำความสะอาดด้วยนะ เอ่อใช่ดูเหมือนว่าจะหยุดไม่ได้แล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ อ๋อแม่กำลังมาแล้ว และสาวๆกำลังบ้าคลั่งเลย โอ้ระวังด้วย เค้กพังหมดเลย และแม่ก็อารมณ์เสียด้วย ให้ตายตอนนี้ขวดเลอะไปหมดแล้วดูก่อนสิ แล้วจะทำยังไงดี อืม ฉันว่าแม่มีความคิดดีๆแล้วล่ะ สาวๆได้เข้าร่วม challenge ตกแต่งหน้าเค้ก เอาล่ะแต่ละคนต้องหมุนวงล้อกัน และถ้าตกที่อันไหน เธอก็ต้องแต่งหน้าเค้กด้วยอันนั้น ว้าวดูเหมือนบริตนี่จะโชคดีมากเลย เธอได้แต่งเค้กด้วยไอศครีม อืม งั้นก็ ตาแอนแล้วล่ะ มาดูกันว่าเธอจะได้อะไร เออ พริกเผ็ดๆงั้นเหรอ ถามจริง แล้วมันจะใช้ตกแต่งเค้กได้ยังไงกันนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะแอน เธอไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ แต่ต้องยอมนะว่าพริกมันดูไม่แย่เท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญก็แค่อย่านึกถึงรสชาติของมัน ตอนนี้บริตนี่จะเริ่มแต่งเค้กของตัวเองเหมือนกัน อืม ไอศครีม พวกเธอชอบไอศครีมไหมบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะ ว่าไอศครีมรสชาติไหนที่พวกเธอชอบมากที่สุด บริตนี่เริ่มตกแต่งตรงกลางด้วยไอศครีมรสสตรอเบอรี่ น่ากินสุดๆเลย
Yummy.
อืม แล้วเรามีอะไรอีกล่ะ รสกล้วยงั้นเหรอ โอ้ใช่ กลิ่นหอมชวนกินสุดๆ และรสชาติก็สุดบรรยาย แต่ก็ใช้อีกถังหนึ่ง มันต้องดูเลิศสุดๆข้างบน ใช่แล้วขอไอศครีมอีก แอนก็เริ่มแต่งเค้กของเธอเหมือนกัน ด้วยพริกกันนะ โอ้ นี่มันอะไรกัน โอ้บริตนี่ แบบนี้เธอสามารถให้นกบนฟ้ากินได้เลยนะเนี่ย เป็นตึกไอศครีมที่สูงมากๆ เยี่ยม แอนหุบปากหน่อยแมลงวันบินเข้าไปแล้ว งั้นก็ฉันจะเริ่มกินแล้วนะ โอ้ใช่ อืม อร่อยสุดๆ ทั้งไอศครีม ทั้งเค้ก ทั้งลงตัวเวอร์ แอนเธออยากลองไหม ฝันไปเถอะ ทั้งหมดเป็นของฉัน และเธอก็ลองเค้กของเธอได้แล้ว ก็ได้ มันจะขนาดไหนกัน เค้กกับพริกก็ดูไม่แย่นะ เออกินแล้วนะสักคำ ใช่ ก็ไม่เลวอ๋ออ๋อมันเผ็ด เผ็ดสุดๆ ไม่ ฉันไม่อยากกินเค้กนี่อีกแล้วอะแหกก่อนงั้นเหรอ นั่นมียุติธรรม งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาของวงล้อแห่งการลงทัณฑ์โอ้ไม่นะโอ้ใช่สิ หมดเลย ซอสพริกซาบาสโก้เหรอ ไม่จริง แค่นี้เค้กของแอนก็เผ็ดจะแย่แล้ว ตอนนี้มันจะกลายเป็นเผ็ดขั้นสุดเลย แอนที่น่าสงสาร แล้วเธอจะกินมันได้ยังไงนะ ว้าว เค้กนี่มันกำลังลุกเป็นไฟเลยจากความเผ็ด แต่ยังไงฉันก็ต้องกินอยู่ดีนะ ตั้งสติหน่อยแอน เธอทำได้ ก็แค่รีบๆกินมันซะ
Let's go!
เร็วเข้า กินเร็วๆเลย ทีละชิ้นทีละชิ้น ว้าวแต่เหมือนว่าบริตนี่จะประเมินความสามารถของแอนต่ำไปนะ เธอแข็งแกร่งมากเลย ว้าว เร็วเข้าเหลืออีกไม่เยอะแล้ว โอ้โห เธอทำได้จริงๆ เก่งมากเลยแอน โอ้ดูเหมือนว่าความเผ็ดกำลังจะปะทุออกมาแล้วล่ะ โอ้ ระวังนะเธอกำลังเผ็ดพุ่งไปแล้ว อะไรกัน ฉันจับเธอได้ โอ้ไม่ ไม่ใช่เค้กของฉันนะ โอ้ไม่ ใครก็ได้เธอเรียกหมอที หรือว่าเรียกรถดับเพลิงดีกว่านะ เราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย แอนระวังด้วย โอ้ทุกคนโอเคไหมบริตนี่ล่ะ แอนเธอโอเคไหม ใช่แล้ว เธอควรจะระวังกับของเผ็ดๆแบบนี้นะ โอ้และเค้กของบริตนี่ก็พังหมดเลยโอ้แต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะ
Sorry.
ก็อย่างที่รู้ว่าดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยล่ะ สาวๆพร้อมสำหรับรอบที่สองแล้ว งั้นก็มาหมุนวงล้อเลยบริตนี่ แล้วขอให้เธอโชคดีนะ เออเหมือนจะไม่เท่าไหร่อะวาซาบิ นั่นมันโหดสุดๆเลย มันไม่ใช่ของหวานด้วยซ้ำ แถมยังไม่เหมาะกับการแต่งหน้าเค้กแน่นอน แต่บางทีบริตนี่อาจจะชอบก็ได้นะ เอาล่ะตาเธอแล้วล่ะแอน โอ้ เธอโชคดีสุดๆเลย สองอย่างในครั้งเดียว ช็อกโกแลตแท่งแล้วก็นูเทลล่า ของอร่อยทั้งนั้นเลย ก็แอนเธอน่าจะเริ่มได้แล้ว ก่อนอื่นเราจะใช้นูเทลล่า
Yummy.
เอิมแล้วใครจะปฏิเสธที่ลองสักนิดล่ะ อืม หวานอร่อย ดูเหมือนว่าแอนจะมีแผนดีๆแล้วล่ะ อะไรล่ะ ช่างก่อสร้างแล้วเหรอ เธอจะทำอะไรนะแอนอ้าวดูเหมือนว่าทุกอย่างจะชัดแล้ว แอนจะสร้างเค้กในฝันของเธอด้วยนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ก่อนอื่นเราจะใส่นูเทลล่า แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งเกลี่ยให้เท่ากัน ดังนั้นแหละ เก่งมาก จากนั้นก็ใช้ตลับเมตรวัดขนาดให้เป๊ะ อืม แบบนั้นแหละ แล้วก็มาต่อกันด้วยช็อกโกแลตแท่ง เราจะแปะมันให้รอบเค้ก แบบนี้ แล้วก็ด้านบนด้วย ว้าว บริตนี่จ้องเค้กของแอนตาไม่กระพริบเลย เอาล่ะ ถึงเวลาของเธอที่ต้องแต่งเค้กแล้วนะ ใช่ แต่เป็นเค้กรสวาซาบินะ แน่นอนน่าสนใจดี โอ้ มันมีเยอะมากเลย เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างอะบริตนี่มีไอเดียดีๆแล้วล่ะ อืมเธอกำลังจะขโมยอะไรหรือเปล่านะ เธอกำลังจะทำอะไรนะบริตนี่ อืม ใช่แล้วแบบนี้มันง่ายกว่าที่คิดเลย เก่งมาก
Hmm.
นี่แอน เธอกำลังทำอะไรนะเธอน่าจะมองสักหน่อยนะ โอ้ไม่นะ เธอกำลังกินวาซาบิเข้าไป เธอต้องมีสติมากกว่านี้นะเวลาทำงานโดยเฉพาะเวลาพักกลางวันน่ะ ใช่แล้ว แอนไม่ชอบให้ใครมาแหย่มด้วยนะ งั้นก็บริตนี่ถึงเวลากินเค้กรสวาซาบิของเธอแล้ว กินให้อร่อยนะ มันน่าสะอิดสะเอียนมาก ไม่เหมือนเค้กของแอน และดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มกินแล้วล่ะ โอ้ น่ากินสุดๆเลย ใช่ คนแถวนี้ก็อยากลองเค้กแบบนั้นบ้าง บริตนี่เธอคงได้แต่จินตนาการแหละว่าเค้กของเธออร่อยเหมือนเค้กของแอนไง เอาล่ะ มาลองสักชิ้นเลย เอ่อดูเหมือนว่าเขาไม่อยากจะแบ่งนะ และภายในไม่กี่วิสาวๆก็เกือบจะกินหมดแล้วบริตนี่กำลังกินชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะ เออ ต้องเผ็ดมากแน่ๆเลย เราต้องกินอะไรล้างปากด่วนแล้วล่ะ โทษทีนะแอน บางอย่างบอกฉันว่าแอนจะไม่ปล่อยไปง่ายๆ เตรียมตัวให้พร้อมนะบริตนี่ มันกำลังล้อเธออยู่ วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ งั้นครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไรนะ โอ้ไข่ดิบงั้นเหรอ แย่สุดๆเลย แต่มันอาจจะแย่ได้กว่านี้ก็ได้นะ จริงไหม บางทีบริตนี่จะต้องทนแล้วก็ให้มันผ่านไปเร็วๆล่ะ โอ้ เข้าหน้าจังๆเลย ดูเหมือนว่าแอนจะสะใจสุดๆละ ว้าว ตอนนี้บริตนี่ก็มีไข่ทั้งชามบนหัวเลย เลอะเทอะที่สุดเลย บางทีหลังจากกินวาซาบิเค้กเนี่ยอาจจะไม่แย่เท่าไหร่มั้ง รอบที่สามเริ่มได้ งั้นครั้งนี้มีอะไรรอสาวๆอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้ว งั้นแอน เธอได้อะไรล่ะ ว้าวลูกกวาดเปรี้ยวจี๊ดโอ้ถึงมันจะเปรี้ยวแต่มันก็หวานในเวลาเดียวกัน ฉันสงสัยจังมันจะเข้ากับเค้กไหม ตอนนี้ก็ตามบริตนี่แล้ว ฉันหวังว่าเธอจะโชคดีนะ อะไรนะ อาหารแมวเหรอ นี่มันตลกร้ายหรือไงกันเออแม่อาจจะชอบหน้าเค้กอาหารแมวแต่สำหรับคนมันชวนอ้วกสุดๆเลยล่ะ อ๋อทำไมมันเปิดไม่ออกอะเราเข้าออกสิ ส่วนแอนไม่มีปัญหาสักนิด ว้าวระวังนะบริตนี่ ส่วนเธอจะไม่เหลือวัตถุดิบหลักให้เลยกินแล้วนะ ว้าวดูขนมของแอนสิ น่ากินมาก แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมกว่าอาหารแมวเยอะเลย โอ้ฉันอยากจะลองแล้วล่ะ ฉันจะลองชิ้นหนึ่งก่อน อืม โอ้ย เปรี้ยว แต่ก็ อร่อยอะ ฉันไม่อยากลองอะไรทั้งนั้น โอ้ย แค่ดมก็ไม่ไหวแล้ว
Let's go!
ก็นะแอน ถึงเวลาตกแต่งเค้กของเธอด้วยขนมนั่นแล้ว ว้าว ดูสีสันสดใสของมันก่อนสิ และแน่นอน เค้กนี่มันต้องออกมาอร่อยสุดๆแน่ เยี่ยม เก่งมากแอน ตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ อืม นี่บริตนี่ จริงๆ เธอก็มีเค้กของตัวเองเหมือนกันนะ แบบนั้นแหละ
No!
ไม่บริตนี่ ใส่ไม่ไม่ต้องยั้งเลย เรามีเป็นกล่องเลยนะ
Oh my god.
เราต้องใส่ให้หมด เยี่ยมมาก ใช่แล้ว นี่แหละเหมือนภูเขาของอาหารแมวเลย ที่เธอจะกินมันยังไงนะ ส่วนแอนก็เพลิดเพลินกับเค้กของตัวเองในจุดนี้เขาไม่เหมือนอะไรแล้วล่ะ ส่วนเธอก็ต้องกินเหมือนกันแล้วนะบริตนี่ เริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนละกัน เออรสชาติชวนอ้วกสุดๆเลย นี่เจ้าแมว แกมาในนี้ได้ยังไง แกอยากกินอะไรอร่อยๆไหม เก่งมาก ฉลาดมากเลยเจ้าเหมียว เป็นแผนที่ไม่เลวเลยบริตนี่ โอ้ดูเหมือนว่าแอนจะกินลูกกวาดเปรี้ยวมากเกินไปนะ ระวังด้วย ดูเหมือนว่าแอนจะไม่ถูกกับเพื่อนใหม่ของบริตนี่ โทษทีนะแต่อาหารนี่มันสำหรับเธอ เค้กของบริตนี่ก็ชวนคุยอ้วกจริงๆแหละ ส่วนแอนนี่โชคดีสุดๆ ว้าว ดูเหมือนว่าความเปรี้ยวกำลังทำงานแล้ว ฉันไม่แน่ใจว่าเธอกำลังรู้สึกดีหรือแย่ ให้ช่วยไหม เยี่ยมเลย นี่แหละโอกาสของฉันแล้ว เจ้าเหมียวก็กลับมา อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ โอ้เธอรู้สึกดีขึ้นไหม ใช่ ฉันว่าแอนรู้แล้วว่าบริตนี่ไม่เล่นตามกฎนะ งั้นก็ถึงเวลาของวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ หมุนเลยบริตนี่ ตอนนี้เราจะได้รู้ว่าอะไรรอเธออยู่ อ๋อไม่จริงนะไม่ใช่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ก็คือเอาหน้าจุ่มเค้ก ไม่เป็นไรนะบริตนี่ อย่างน้อยเจ้าแมวก็กินอาหารเกือบหมดแล้วใช่ไหม
What's the matter with you?
เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นแชร์มันกับเพื่อนๆของเธอ กดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ